ออกมาไม่เอาไปกันต่อ ออกมาสิ ฉันยังไม่หนำใจเลยยุนเสี่ยวหราวเธอใช้ชีวิตไม่ดีเองอย่าลากฉันไปเกี่ยวด้วย ฉันใช้ชีวิตไม่ดีตรงไหนฉันแค่กอดผู้หญิงเองเธอก็เสียหายไปสิแต่นี่เธอใช้หน้าฉันอยู่นะฉัน เธอใส่ชุดอะไรเนี่ยฉันคือราชินีผับ ราชินีผับบ้าอะไรของเธอราชินีผับ หนุ่มหล่อขอแอดวีแชทหน่อยได้ไหม ความสัมพันธ์ของเรายังไม่ชัดเจนอีกเหรอไม่ได้ พอแล้ว กลับบ้านไปฉันจะสอนแต่งตัวให้เองราชินีผับกับ CEO สุดโหดสลับร่างกันเพราะอุบัติเหตุทางรถยนต์เพื่อไม่ให้กระทบต่อชีวิตปกติของกันและกันพวกเขาจึงต้องแต่งงานและใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันทุกวันฮั่วเซินเหยียนจะสอนยุนเสี่ยวราวจัดการธุรกิจของบริษัทแต่ยุนเสี่ยวราวกลับเอาแต่คิดอยากจะออกไปเที่ยวเล่น
夜店女王和霸道总裁因为一场车祸火花了生为了不影响各自的正常生活，两人只能领证结婚生活在一起。霍慎言每天教云小饶处理自己公司的业务，可云小饶脑袋里却整天想着出去鬼混。
และแล้วก็เกิดเหตุการณ์ตลกๆขึ้นในตอนต้นเมื่อฮั่วเซินเหยียนจับได้ที่คลับ
随即便出现了开头被霍慎言被会所抓包的搞笑一幕。
ยุนเสี่ยวราวเองก็อยากให้ฮั่วเซินเหยียนฝึกเลียนแบบท่าทางที่ดูโดดเด่นและน่าเกรงขามของเธอ
云小饶同样想让霍慎言学着自己平时霸气侧漏动作，
เธอให้ฮั่วเซินเหยียนใส่รองเท้าส้นสูงและชุดเดรสเข้ารูปแต่ฮั่วเซินเหยียนกลับไม่ชินเอาเสียเลย
他让霍慎言脚踩恨天高，并穿上紧身连衣裙，可霍慎言却根本适应不了。
มานี่ฉันจะฝึกเธอเอง เธอก็เดินเหมือนโดนไฟดูดเลย ยิ้มหน่อย เธอต้องทำความคุ้นเคยกับรูปลักษณ์ที่สวยที่สุดในโลก ซ้าย ขวา ซ้าย อยากตายหรือไง เธอกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย ต้องใส่ มั่นใจ ยืดอกอีกนิด เปิดประตู สวัสดีค่ะ คุณฮั่ว ไม่กี่วันที่ผ่านมายุนเสี่ยวหราวเพิ่งรู้ว่า
几天前，云小饶才知道，
คู่แข่งของเธอเจียงม่านเซี่ยที่มาเกลี้ยกล่อมคู่หมั้นของเธอจนเขาหนีงานแต่งงาน
勾引自己未婚夫，害得自己被逃婚情敌江曼雪竟是霍慎言的助理。
เป็นผู้ช่วยของฮั่วเซินเหยียน เจียงม่านเซี่ยเข้าใจผิดคิดว่ายุนเสี่ยวหราวที่ตอนนี้อยู่ในร่างของฮั่วเซินเหยียนเป็นหัวหน้าของเธอ
江曼雪误以为顶着霍慎言身体云小饶是自己的上级，
จึงพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อยั่วยวนฮั่วเซินเหยียน
使尽浑身解数的勾引霍慎言，
หวังว่าจะแย่งผู้ชายของยุนเสี่ยวหราวไปได้อีกครั้ง
想要再一次抢走云小饶的男人。
แต่เธอไม่รู้เลยว่าคนที่อยู่ในร่างของฮั่วเซินเหยียนตอนนี้คือยุนเสี่ยวหราว
殊不知此时霍慎言身体里的人正是云小饶。
ยุนเสี่ยวหราวรู้ทันเจียงม่านเซี่ยมานานแล้วเธอเป็นผู้หญิงเจ้าเล่ห์ที่น่าขยะแขยง
他早就看透了江曼雪是个令人作呕的心机女，
เธอจะฉวยโอกาสนี้สั่งสอนเจียงม่านเซี่ยเสียหน่อย
正好趁此机会好好的整治江曼雪。
เธอมันใจง่ายจริงๆ น่ารังเกียจ คุณฮั่ว หน้าขายหน้าบ้างสิ ดึกดื่นป่านนี้ มาที่บ้านเจ้านายของเธอเอง จะมาอาบน้ำ คุณฮั่ว คุณทำให้ฉันตกใจ สมน้ำหน้า คุณฮั่ว ที่บ้านคุณมีคนอยู่เหรอคะ ยุนเสี่ยวหราว เธอสวยกว่าคุณ น่ารักกว่าคุณ และฉลาดกว่าคุณ โง่ ไม่ใช่ว่าจะไปอาบน้ำเหรอ เดี๋ยวรอให้เธออาบน้ำเสร็จก่อน ฉันไปเรียกเธอให้ อย่าเพิ่งไปไหน เสร็จหรือยัง มีคนมา เคาะอะไรนักหนา มีแขกมา คุณยุนก็อยู่ด้วยเหรอเนี่ย แต่งตัวซะ มานี่ทำไมดึกดื่นป่านนี้ แต่งตัวแบบนี้ไม่มีเสื้อผ้าชุดอื่นใส่แล้วเหรอ เธอป่วยหรือเปล่า คุณหัว คุณยุนพูดอะไรกับคุณหรือเปล่าคะ จนทำให้คุณเข้าใจผิดในตัวฉัน เรื่องนั้นฉันผิดเองค่ะ คุณยุนกับแฟนของเธอน่ะ เวลาที่อยู่ด้วยกัน เธอจะอ่อนไหวง่าย ดังนั้นตอนนี้ก็เลยยังคงอยู่ในเงาของการถูกทิ้งหน้างานแต่ง ยังไม่สามารถก้าวออกมาได้ ฉันผิดเอง ไร้สาระ คุณอยากให้เธออยู่ที่นี่ไหม ใช่ค่ะ ให้อยู่ที่นี่ ออกไป ไปให้พ้น คุณหัว นอนแบบนี้น่ารักจังเลยค่ะ ฉันหิวแล้ว 4 ทุ่มแล้ว หืม ได้เวลาแล้ว กินได้แล้ว กินสิ อาหารดีลิเวอรี่มันสกปรก อร่อย 555ยุนเสี่ยวราวเธอฟังฉันพูดอยู่หรือเปล่า ฟังอยู่ ฉันบอกว่าอาหารดีลิเวอรี่มันสกปรก เลือดเป็ดสุกแล้ว ชิมหน่อยสิ ไม่เอาฉันไม่กิน ไม่เอา น้ำลายไหลแล้วเร็วเข้า อร่อยไหม 555 ผัก ฉันไม่ชอบกินผัก หมดแล้ว เสียแรงที่ฉันดูแลรูปร่าง โชคดียังดี ตอนนี้ทุกอย่างที่ฉันกิน ไปอยู่ที่ตัวเธอหมดเลย ฮัลโหล ค่ะ ใครเหรอ พ่อเธอน่ะ ตอนนี้เขาเป็นพ่อเธอแล้ว ค่ะ คุณพ่อ เขาพูดว่าไงบ้างคะ เขาบอกว่า ให้เธอ กินซะ พ่อ เธอ เส้นเหยียนนั่นเธอเหรอ พ่อคิดว่าตลอดชีวิตนี้จะไม่ยอมสนิทกับพ่ออีกแล้ว ไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อยค่ะ พ่อ ตอนนั้นที่พ่อเห็นด้วยให้เธอแต่งงานกับเสี่ยวหราว ก็เพราะว่าตั้งแต่แม่ของลูกจากไป พ่อก็ไม่เคยเห็นลูกมีชีวิตชีวาแบบนี้อีกเลย พ่อขอโทษเสิ่นเหยียน ขอโทษ ตอนนั้นพ่อทำงานยุ่งมาก ไม่ได้ไปรับแม่ที่สนามบิน แม่ก็ทำไม่ได้ ลูกชาย นี่คือของขวัญวันเกิดของลูก ตั้งแต่ลูกอายุ 17 เป็นต้นมา พ่อรู้ว่าไม่ว่าพ่อจะให้อะไรลูก ลูกก็จะโยนมันทิ้ง พ่อก็เลยแอบเก็บมันไว้ รอวันที่ลูกจะยกโทษให้พ่อ แล้วพ่อจะเอามันให้ลูก พ่อ ลูกชาย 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 ในที่สุดลูกก็กลับมา พ่อ ลูกชาย ลูก โปรเจกต์ของฮั่วซื่อมันใหญ่เกินไป ฉันเอาไม่อยู่หรอก ลูกคงจะเหนื่อยมากเลยสินะ เหนื่อยมากเลยค่ะ ไม่เป็นไรนะ อย่ามาจับหัวฉัน ฉันชอบให้คนอื่นลูบหัวที่สุดเลย เวลาที่คนอื่นลูบหัวฉัน ฉันรู้สึกปลอดภัย ตอนนี้ฉันรู้สึกไม่ปลอดภัย แถมยังรู้สึกหงุดหงิดอีกต่างหาก ตอนนี้มันเป็นหัวของฉันแล้ว
我的头，我的，
ฉันจะจับจะจับจะจับ อย่าแตะ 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 พ่อของฉันมาวันนี้เขาพูดอะไรกับคุณเหรอ
我爸今天过来，他说什么？
ไม่ได้คุยอะไรกันหรอก เขาแค่ถามเกี่ยวกับเราสองคน ความสัมพันธ์ของเราเป็นอย่างไรบ้าง เขาเป็นคนที่ห่วงใยชื่อเสียงของตระกูลฮิวมาก
家里人最在意后世的面子，
เขาถึงกับยอมแต่งงานกับตระกูลยุน ตระกูลยุนเป็นอะไร อีกอย่าง พ่อของคุณไม่เหมือนที่คุณคิดหรอกนะ ฉันรู้ว่าพ่อฉันเป็นยังไง
我爸什么样不用你说，
ไม่ต้องบอกหรอก ฉันจะเป็นคนดูแลตระกูลยุนเองคุณ
你去最近我管你。
กลับไปซะ
你给我回去好好做好霍氏总裁，你大半夜让我。
เป็น CEO ของฮิวให้ดีๆคุณทำให้ฉันดึกดื่นขนาดนี้ แอบออกมาช่วยคุณ จัดการกับโครงการ ถ้าคนอื่นรู้เข้าจะอับอายขายหน้ามาก กัดเลยสิ คุณคิดว่าฉันไม่อายเหรอ ฉันเป็นผู้หญิงบริสุทธิ์ และคุณก็เห็นทุกอย่างแล้ว ก็คุณนั่นแหละ กอดคนนั้นทีคนนี้ที คุณยังบอกว่าตัวเองบริสุทธิ์อีกเหรอ เจ็บไหม ฉันไม่รู้สึกอะไรเลย ฮิวเชนยัน พ่อของคุณใจดีกับคุณมาก ตาบอดไปแล้วเหรอ ฉันนับถึง3นะ เรา เลิกเล่นได้แล้ว ถ้าคุณยังทำแบบนี้อีกฉันจะโหดร้ายเกินไป หนังแบบนี้จะเชื่อได้เหรอ คุณหมายถึง
你本来是个女的，
หลังจากโดนรถชน เขาก็กลายเป็นผู้ชาย ฉันพูดไป3รอบแล้ว คุณช่วย ถามคำถามซ้ำๆได้ไหม มีวิธีไหน กลับไปเป็นเหมือนเดิม มี ช่างเถอะ นี่คือไท่ช่างเหล่าชวิน ยันที่เขียนโดยท่าน คุณรู้จักเทพไท่ช้างเล่าจุนด้วยเหรอ แน่นอนสิ แต่คุณต้องจ่าย ค่าส่งไปยังวังตูชวย
快递费
ไม่แพงหรอก แค่100,000 หยวนเท่านั้น เงินไม่ใช่ปัญหา แล้วคุณล่ะ เพื่อให้แน่ใจว่า รับรองได้ว่าเทพไท่ช้างเล่าจุนจะได้รับเงิน ดูสิ
这上面这个符号 F
จัดส่งด่วนภายใน1วัน
的打
ไม่ได้โกหกนะ ตำรวจเทศกิจมาแล้ว เฮ้ นี่ทั้งหมดให้คุณ ไม่เอา ราคาขายปลีกทั่วประเทศ1 หยวน 5 เหมา ฉันไม่กล้าจินตนาการเลยฉันใส่ชุดแบบนี้ ที่ออฟฟิศยุนต้องสวยมากแน่ๆ ใส่สิ่งนี้ซะ เจ้านายคุณมาแล้วดูสิฉันเล่นเกมของคุณจบแล้ว แจ้งหัวหน้าทุกแผนกมาประชุมที่ห้องทำงานของฉันทุกคนอยู่ที่นี่แล้วมาตะโกนสโลแกนกันเถอะ1 2 3 4ยุนยุน หยุด ฝ่ายบุคคล ส่งข้อมูลพนักงานให้ฉันหน่อยที่ทำงานมา3 ปี 5 ปีและที่เพิ่งเข้ามาใหม่ได้เลยฝ่ายการตลาดฝ่ายขายความคืบหน้าของโครงการในช่วง6 เดือนที่ผ่านมาและข้อมูลลูกค้ารวบรวมแล้วส่งให้ฉันด้วยฝ่ายการเงิน ฝ่ายพัฒนาโครงการประชุมใน1 ชั่วโมง โอ้พระเจ้าเธอเป็น CEO ผู้หญิงที่เย็นชาและมีเสน่ห์มากดูเหมือนว่านับจากนี้ไปจะต้องทำงานหนักขึ้นแล้วไม่จริงมั้งนี่เซี่ยวเราของเราเหรอไม่คิดเลยว่าการแต่งงานจะเปลี่ยนผู้หญิงกลับกลายเป็นว่าอยู่บนตัวลูกสาวของเรามันเปลี่ยนไปแบบนี้เอง คุณยุน คุณยุน ปกติเราก็เป็นแบบนี้เหรอต่อไปอย่าทำแบบนี้อีกคุณชายเชิญรอคุณอยู่ข้างนอก เดิน ซ้ายซ้ายขวาซ้าย1 2 3 4ฮิวฮิว2 2 3 4ความทะเยอทะยานอันยิ่งใหญ่วันนั้น ขอโทษนะกับคุณและฮิวเชนยันพูดอะไรแย่ๆออกไป นี่คือสิ่งที่คุณชอบกินที่สุดขนมรสสตรอเบอรี่กินของหวานหน่อยเพื่อให้อารมณ์ดีขึ้นเมื่อก่อนคุณแค่กินขนมหวานชิ้นเดียวฉันให้ขนมหวานคุณก็อารมณ์ดีแล้วอันที่คุณชอบ ยกโทษให้ฉันเถอะนะ ฉันรู้หลังจากที่คุณแต่งงานกับฮิวเชนยันพวกคุณไปที่บาร์แล้วก็ต่างคนต่างเล่นพวกคุณสองคนไม่ใช่รักแท้เซี่ยวเรา เราสองคนต่างหากที่เป็นรักแท้บ้าไปแล้วลูกอมนี้ คือยาเสน่ห์ นี่มันที่ทำงานนะ นั่นแหละคือสิ่งที่ฉันต้องการเพื่อให้ทุกคนเห็นไม่นะ วิธีนี้จะช่วยกระตุ้นเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆดีไหม ถอย 1 2 3 4 ฮิวฮิวนายใหญ่ เชิญยีจีไปที่บริษัทยุนไปหาคุณนายน้อย ไม่ต้องห่วงเขามาในเวลานี้กำลังหาเรื่องโดนต่อย ฉันเห็นว่าคุณหลงไหลเธอมากยุนเซี่ยวเราคุณเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนเยอะแยะปล่อย คิดซะว่าฉันไม่เคยทำดีกับคุณ ฉันเคยทำดีกับคุณตอนไหนขี้เกียจพูดไร้สาระกับคุณ ยุนเซี่ยวเราคุณรอก่อนเถอะลองดาสิยาเสน่ห์จะทำให้คุณติดคุกได้กี่ปีโง่เง่า แค่ขนมหวานชิ้นเดียวคุณก็อารมณ์ดีแล้วใบหน้านี้ ค่อนข้างสวยใช่ไหมล่ะฮิวนี้ภายใต้การนำของคุณจะต้องพัฒนาไปได้ไกลกว่านี้ ไปเรียกเจียงแมนซิลมาหาฉันหน่อยบอกเธอว่าฉันอยากจะดูแลเธอให้ดีๆตามใจตามใจตามใจเธอไปเรียกเธอมาเร็วๆรับทราบ คุณฮิว ฉีลินเพิ่งจะบอกฉันมาครั้งที่แล้วคุณไล่เธอไปฉันคิดว่าคุณไม่ชอบเธอ ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เองคุณฮิวชอบเธอนี่เองออฟฟิศ ไอเก้ค่ะให้คุณอยู่ในบริษัทในฐานะพนักงานธรรมดามันสิ้นเปลืองความสามารถของคุณตราบใดที่คุณฮิวมีความสุขแมนซิลจะทำทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่ควรทำค่ะ คุณเห็นตึกสูงที่อยู่ไกลๆนั่นไหมค่ะ ด้านล่างของตึกสูงนั้นมีร้านกาแฟ ช่วยไปซื้อกาแฟให้ฉันหน่อยหวานน้อยน้ำแข็งน้อยอะ โอ้ ตอนนี้มันร้อนเกินไปหรือเปล่าฉันรู้อยู่แล้วล่ะคุณฮั่วก็ยังเป็นห่วงคนอื่นเขาอยู่นั่นแหละฉันเป็นห่วงรถของฉันต่างหาก เธอเดินไปเองละกันฉันจะตรวจสอบทีหลังจำนวนก้าวในวีแชทของเธอนะไปได้แล้วครับค่ะ พึ่ง ฉันจะฆ่าแก คุณฮั่วกาแฟที่คุณสั่งค่ะ ทำไมไม่เย็นแล้วล่ะ ข้างนอกมันร้อนขนาดนี้คุณให้ฉันเดินมาเองแล้วยังจะสั่งแบบใส่น้ำแข็งน้อยอีก แล้วฉันผิดงั้นเหรอ ผิดที่ฉันเอง ช่างเถอะไม่ดื่มแล้วเธอนะเอาแก้วกาแฟนี่ไปที่บริษัทหยุนและมอบมันด้วยมือของเธอเองให้กับหยุนซาวซานให้กับเธอ คุณหนูหยุน ให้กับภรรยาของฉันผู้หญิงที่สวยคนนั้น รีบไปเร็ว พี่ชายอี้จือฮั่วเซินเหยียน ฮั่วเซินเหยียนเขาไม่ได้สนใจฉันเลย ฝั่งนั้นเป็นไงบ้างฉันเพิ่งโดนยายแก่บ้านนั่นตบมาอะไรนะ หล่อนมันเป็นแค่ผู้หญิงชั้นต่ำยายชั้นต่ำนั่นวันนั้นก็ทำรุนแรงกับฉันเหมือนกันระวังซาวซูอย่ากลัวนะยายชั้นต่ำนี่ในเมื่อฉันไม่ได้เขาไปครอบครองฉันก็จะทำลายหล่อนซะ หยุนซาวซาน กำลังอาบน้ำอยู่เหรอ นี่มันร่างกายของฉันนะ เธอจะอายอะไรนักหนา นั่น มันก็แปลกๆเหมือนกันนะ แฟนเก่าของเธอนั่นมันยังไงกันแน่ กล้ามากเกินไปแล้ว สักวันฉันจะตัดมือเขา ฉันก็อยากได้ร่างกายของฉันคืนเหมือนกัน คอยดูเถอะเธอจะต้องชอบแน่ๆ โอ้ย เธอนี่น่ารักดีนะแบบนี้ เธอปกป้องฉัน ขอบคุณนะ ไม่เป็นไร ครั้งหน้าออกไปข้างนอกก็ระวังตัวด้วยล่ะ ถ้าวันหนึ่งบังเอิญเราสลับร่างกันขึ้นมาล่ะ เธอก็จะปกป้องฉันไม่ได้อีกต่อไปแล้ว งั้นฉันก็ไม่สามารถอยู่เคียงข้างเธอได้ตลอด 24 ชั่วโมง อยู่เคียงข้างเธอได้ ซาวซาน โอ้ย ใครๆก็บอกว่าผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว มักจะมีใบหน้าที่ขมขื่น ดูเหมือนจะเป็นเรื่องจริง นัดแล้วนัดเล่าก็ไม่เคยออกมาเลย ออกมาก็ทำหน้าบูด ฉันไม่ชอบการเข้าสังคมที่ไร้ประโยชน์ เลิกพูดแบบนั้นเถอะหยุนซาวซาน เธอมาทำเป็นลึกลับกับฉันทำไม หรือว่าเรียนแบบฮั่วเซินเหยียนมานั่น เชอะตลกตาย ฟังฉันนะ ตอนนี้กับคุณชายฮั่วของเธอ ทุกคืน ลืมเพื่อนคนนี้ไปแล้วหรือไง ทุกคืน ยังหรอก แต่ว่าได้แต่งงานกับคุณชายฮั่ว ถือว่าเป็นฉันที่โชคดี แล้วก็เธอหยุนซาวซาน ผู้ชายที่เธอไม่สามารถเอาชนะใจได้ เธอหมายความว่ายังไง ทำไมเหรอ ต้องให้เพื่อนอย่างฉันมาเตือนความจำเธอหน่อยหรือไง เมื่อก่อนเราใช้ชีวิตได้อิสระแค่ไหน ลองนึกดูสิ
回忆一下呗。
พวกเราสองคน เมื่อก่อน เป็นภาพที่สวยงามมากเลยนะ เธอนี่น่ารักดีนะแบบนี้ เธอปกป้องฉัน ขอบคุณนะ ยายผู้หญิงหลายใจ รู้ตัวบ้างสิ เฮ้เฮ้หยุนซาวซาน เธอทำอะไรนะ ถ้าเธอยังทำแบบนี้ฉันจะเลิกคบกับเธอ สนุกกับการเล่นกับเพื่อนสนิทของฉันมากสินะ หล่อนบอกว่าจะเลิกคบกับเธอ เป็นไปไม่ได้ พวกเรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาก เธอไม่เข้าใจหรอก เธอน่ะยายผู้หญิงหลายใจ เล่นหยอกล้อกับผู้ชายพวกนั้นอยู่ตรงนั้น เธอดูมีความสุขมากเลยนะ หล่อนคงไม่เอาอันนั้นให้เธอดูหรอกใช่ไหม ฮ่าฮ่าฮ่า หล่อทุกคนเลยใช่ไหมล่ะ เธอหึงแล้วล่ะสิ ไม่ได้หึง เธอน่ะหึงแน่ๆ พวกเราก็ไม่ได้เป็นสามีภรรยากันจริงๆซะหน่อย พวกเราก็ไม่ได้เป็นสามีภรรยากันจริงๆซะหน่อย ยุ่งไม่เข้าเรื่อง อะ วันนี้จะไม่ ฮั่วเซินเหยียนฮั่วเซินเหยียน เธอ ร่างกายของเธอมันเป็นยังไงกันแน่เนี่ย ฉันปวดท้องมาก เธอ ดูเหมือนจะ อะไรนะ เป็นประจำเดือน อะไรนะ เธอยังต้องอีกเหรอ ฉันจะไปเอามาให้ การเป็นผู้หญิง มันลำบากนะ ดื่มน้ำตาลแดงซะ ไม่ดื่ม ขอโทษนะ ฉันเป็นโรคประจำเดือนมาไม่ปกติ ทุกเดือนช่วงเวลาแบบนี้มันทรมานมาก ถ้างั้นเธอก็ดูฉันสิ น่าสงสารขนาดไหน เธอเอาอันที่อุ่นๆนี่มาแปะ จะรู้สึกดีขึ้นหน่อย ครั้งนี้ถือซะว่าฉันรับความเจ็บปวดแทนเธอก็แล้วกัน ฉันไม่เอา ร้อนจะตายอยู่แล้ว เธออยาก
要。
หรือไม่อยาก วางไว้ตรงนั้น หรือว่าเราสลับร่างกันกลับมาแล้ว คลิกที่ดาวด้านล่างเพื่อดูตอนต่อไป คลิกลิงก์ที่มุมล่างซ้ายเพื่อดูตอนต่อไป